Cat Sitter สวัสดีครับวันนี้ Cat Sitter จะพาท่านผู้ชมมาพบกับ Broadline for Cat ซึ่งเป็นยาหยดหลังชนิดใหม่นำเข้าจากฝรั่งเศส ใช้กำจัดเห็บหมัดไรขี้เรื้อนปรสิตทั้งภายนอกและภายในกว่า ยี่สิบ ชนิดสำหรับน้องแมวมีตั้งแต่ สองจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม และน้อยกว่า สองจุดห้า กิโลกรัม เอาละมาถึงวิธีการหยดยาให้น้องแมว โดยการตัดตามเส้นปะ จากนั้นแกะมันออกมา ค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่ายาเนี่ยมันเป็นของเหลว มันอาจจะหกได้ แต่คงจะไม่หกหรอกเพราะว่าเขามีจุกยางอย่างดี ปิดฝาค่อยๆบิดจุกยางออก หลังจากนั้นก็ค่อยๆจับน้องแมว ค่อยๆจับน้องแมวบริเวณคอ ค่อยๆหยดบริเวณที่น้องแมวไม่สามารถเลียถึงได้ เพราะเป็นยาอันตราย และพยายามอย่าให้น้องแมวเนี่ยเลียให้กัน อาจจะป้องกันโดยหาคอลล่ามาใส่ให้มัน เพื่อไม่ให้มันเลียนะครับ จากนั้นค่อยๆเกาคอน้องแมว และลูบๆไล้เพื่อให้น้องแมวผ่อนคลาย เพราะว่าบางทีเนี่ยน้องแมวอาจจะตกใจจนตื่นกลัวและวิ่งหนีได้ ดังนั้นเราจึงต้องผ่อนคลายน้องแมวด้วยในการนวดหรือเกาหรือลูบไล้ให้น้องแมว เป็นอันเสร็จพิธี ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Cat Sitter ด้วยนะครับ